สวัสดีครับ พบกับผม Technical Radio Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้น HP Agilent นะครับ เป็นรุ่น อี สี่ สี่ หนึ่ง แปด บี อี พี เอ็ม Series Power Meter นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้กับเพื่อนช่างทุกๆท่านนะครับ ที่มีความสนใจอยากจะเรียนรู้วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับ power meter รุ่น อี สี่ สี่ หนึ่ง แปด บี นะครับ ซึ่งเป็น power meter เป็น หนึ่ง channel นะครับ ก็คือ หนึ่ง ช่องนะครับ power meter นั้นก็จะประกอบไปด้วยหัว power sensor นะครับ ซึ่งก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเคเบิลนะครับ ต่อเข้าตัวเครื่องนะครับ power meter รุ่นนี้นะครับ ยังสามารถใช้กับหัว power sensor ซึ่งใช้ได้หลายๆรุ่นเลย อาทิเช่นนะครับ เป็นหัว แปดสี่แปดสอง เอ แปดสี่แปดสองหนึ่ง เอ นะครับ ซึ่งหัว power sensor นั้นสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็จะเริ่มเข้าวิธีการใช้งานเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมกด preset ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้หน้าจอเคลียร์ทุกอย่างนะครับ จากนั้นเราก็จะพร้อมการใช้งานนะครับสำหรับ power meter นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะหลังจากที่เรา preset เสร็จนะครับ เราจะต้องมาตั้ง ซึ่งการ preset นั้นก็คือการ factory เป็นค่า standard default มาจากผู้ผลิตนะครับ ให้ไปปุ่ม System ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะไป Table นะครับ แล้วก็จะไปที่ Sensor Sensor Cal Table นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นชื่อนะครับ บรรทัดแรกนะครับ ก็จะเป็นค่า default นะครับ ซึ่งสถานะตอนนี้หลังจากที่เรา preset อยู่ มันจะโดน off ทั้งหมดให้เราเลือกนะครับ โดยการเลือกหัว power sensor ตามเมนูด้านล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วแต่ว่าหัวเราเป็นรุ่นไหน ผมยกตัวอย่างนะครับหัวของผมนี่จะเป็นรุ่น แปดสี่ นะครับ เป็น แปดสี่แปดสอง เอ นะครับ เราก็เลื่อนลงมานะฮะ นะครับ แปดสี่แปดหนึ่ง เอ แปดหนึ่ง อ่า แปดสี่แปดสอง เอ แล้วก็ แปดสี่แปดสาม เอ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าเราจะเอาเมนูที่สองนะครับ สถานะ status ของมันก็คือตอนนี้มัน off อยู่นะครับ เราก็ไป on table ให้มันนะครับ ตอนนี้ on แล้วนะครับ แล้วก็ done ให้มันนะครับ ทีนี้เราก็จะมีในส่วนของ frequency นะครับ frequency เนี่ยเราก็กดปุ่ม frequency หนึ่งครั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งความถี่ที่เราต้องการวัดนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ผมก็จะพาเพื่อนช่างวัดความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ผมก็ตั้งเลย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ ความถี่ก็ขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน Cal Factor นะครับ ไอตัว Cal Factor ตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ค่าหัวนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ละแต่ละรุ่นแต่ละแต่ละรุ่นค่า offset ตรงนี้ offset factor ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าหัวใครผิดเพี้ยนมากน้อยขนาดไหน คือหัวตัวนี้นะครับ เราส่งเข้าไป calibration เราก็จะเห็นว่าอของเราเนี่ยเพี้ยนไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเราจะต้องได้กรอกให้มัน ผมยกตัวอย่างหัว power sensor ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้สอบเทียบแล้วนะครับ ค่า factor ของผมก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ผมก็จะใส่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะครับ ที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่ละความถี่นะครับ ค่า factor ตรงนี้ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะไม่เท่ากันนะครับ ผมก็กดเปอร์เซ็นต์โอเค เมื่อผมได้ความถี่แล้วก็ factor ของเปอร์เซ็นต์ของเขานะครับ เราก็จะพร้อมที่จะ cal นะครับ ก่อนที่เราจะ cal นะครับ เราจะต้องเอาหัว power sensor นะครับ ต่อเข้าตรง power reference นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่าเมื่อขันเสร็จนะครับ เราก็จะไปทำการ zero นะครับ การทำ zero ก็คือการทำให้ศูนย์นะฮะ กด zero หนึ่งครั้งนะครับ เหมือนเราใช้มิเตอร์ครับ มัลติมิเตอร์เข็ม ก่อนที่เราจะวัดเราต้อง zero adjust นะครับ หลังจาก zero เสร็จให้เรากดคำว่า cal นะครับ โอเค cal เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะดูว่าการ cal นะครับ แล้วก็เราใส่ factor offset ถูกต้องไหม เราสามารถที่จะกด test power meter ได้เลยนะครับ มันสำคัญยังไงนะครับไอตัว factor ตรงนี้นะครับนะฮะ cal factor ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไอตัว cal factor ตัวนี้ผิดนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะทดสอบว่าไอ้ cal factor ตัวนี้เราใส่ถูกไหมนะครับ ให้กดคำว่า zero and cal นะครับ เราก็จะเห็น power reference มัน off อยู่นะครับ ถ้าเรา on ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะต้องได้ศูนย์ ดี บี ทันที แต่ถ้าเป็นศูนย์จุดอ่า ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า อย่างนี้แสดงว่าไอตัวค่าของ cal factor ตัวนี้ไม่ถูกต้องนะครับนะฮะ ถ้าเราใส่ถูกต้อง cal factor ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นศูนย์ ดี บี ทันทีนะครับ หลังจากที่เรา cal แล้ว สังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไอตัว cal factor นะครับอ่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเกิดอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ ค่าตรงนี้จาก ศูนย์จุดศูนย์แปด เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ นะฮะ ให้เราดูนะครับ เนี่ยสมมติว่าเป็น เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเห็นว่ามันลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดี บี นะครับ จริงๆ ตรงนี้มันจะต้องเป็น ศูนย์ ดี บี เลยนะครับ เราสามารถที่จะ test ได้นะครับอ่า เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด เห็นไหมฮะ จนกว่ามันจะเป็นที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ ถ้าเป็น ศูนย์ ดี บี เนี่ย แสดงว่า offset ตรงนี้เราใส่ถูก ถ้าใส่ไม่ถูกมันไม่เป็น ศูนย์ ดี บี นะครับ นะฮะ เราก็จะเห็น อ่า ผมจะ test ให้ดูนะครับ อ่า เกือบ ศูนย์ ดี บี แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับ เรื่องของ cal factor ซึ่งเพื่อนช่างมีข้อสงสัยในหัวข้อตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้า cal factor ของหัวมันถูกต้อง ต่อให้ผล cal มันจะมาแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขนั้นไม่ถูก มันก็ไม่เป็น ศูนย์ ดี บี ตอนนี้เป็น ศูนย์ ดี บี นะครับ แสดงว่า cal factor ของหัวตัวนี้จริงๆ มันคือ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันเป็น ศูนย์ ดี บี นะฮะ เราจะ cal ใหม่ก็ได้นะครับ กดคำว่า cal อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจาก cal แล้วเราจะเช็คว่า power meter ของเราเนี่ย หัวมันมีความเที่ยงตรงขนาดไหน เรากดคำว่า power reference ไปที่ on นะครับ มันจะต้องเป็น ศูนย์ ดี บี นะฮะ โอเค ตอนนี้ได้แล้ว ศูนย์ ดี บี แสดงว่าหัวชุดนี้มันพร้อมที่จะวัดละนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะพาเพื่อนช่างไป เปลี่ยนวิธีการวัดนะครับ power sensor รุ่น อี สี่ สี่ หนึ่ง แปด บี ต่อไปก็จะเป็นการวัดกำลังส่งนะครับ ซึ่งหน่วยของวัดกำลังส่งนั้นจะมีอยู่สองหน่วยนะครับ สังเกตปุ่ม ดี บี ทับวัตต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น ดี บี เอ็ม แล้วก็หน่วยเป็นวัตต์ก็ได้นะฮะ ก่อนที่เราจะย้ายไปวัดกำลังส่งนะครับ ให้กดปุ่ม zero ทับ cal ก่อนนะครับ ยกเลิก power reference ก่อนนะครับ ให้ off ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ถอดหัว power meter นะครับออก ซึ่งในหัว power meter นั้น ข้อควรระวังนะครับในการที่จะวัดกำลังส่งสูงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิน บวกหนึ่ง ดี บี บวกสอง บวกสาม บวกสิบ บวกยี่สิบ บวกห้าสิบ บวกหนึ่งร้อย ดี บี ขึ้นไป ให้ทำการใส่ไอตัวลูก atten เพื่อที่จะลด นะครับกำลังส่งที่จะวิ่งเข้าหัว power sensor โดยตรง ถ้าไม่งั้น power sensor ก็จะทำให้หัว power sensor นั้นพังได้ง่ายนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมมีลูก atten อยู่ สิบ ดี บี นะครับ เป็น atten เจ เอฟ ดับเบิลยู นะครับ สิบ ดี บี ผมก็จะใส่ไว้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้หัว power sensor มันพังนะครับ จากนั้น ผมก็จะปบผมก็จะกดปุ่ม reference offset นะครับ ซึ่งตรงนี้ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับ ไอตัวนี้หมายถึงการใส่ offset ที่มาอนุกรมกันกับหัว power sensor ค่าของมัน สิบ ดี บี ผมก็จะใส่ สิบ ดี บี นะครับ สิบ ดี บี อ่ะโอเคได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมใส่ offset ที่ สิบ ดี บี ที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะวัดกำลังส่งแล้วมันจะตรงไหมนะครับ ตอนนี้เราใช้ไอตัว อาร์ เอฟ Gen นะครับ ตอนนี้ผมใช้ อาร์ เอฟ Gen เป็นรุ่น เอช พี เป็นรุ่น อี สี่ สี่ หนึ่ง สาม บี นะครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์จนถึง สอง จิก ซึ่งเป็น Signal Gen นะครับ หลังจากที่เราต่อเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการใส่ความถี่ นะครับ ใส่ความถี่ของ อาร์ เอฟ Gen นะครับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ โอเค เสร็จแล้วผมก็ Amplitude นะครับ ผมก็จะ gen อยู่ประมาณลบสิบ ดี บี อ่า ลบสิบ ดี บี นะครับ ให้สังเกตนะครับว่าหน้าจอของผมขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผม gen ที่ อาร์ เอฟ Gen ลบสิบ ดี บี ลบสิบจุดหนึ่งหกสอง ดี บี นะครับ ก็อ่านได้ตรงนะครับ เพราะว่าเรา gen อยู่ที่ลบสิบ power meter อ่านได้ลบสิบจุดหนึ่งเจ็ด ดี บี ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับ ผมก็จะผมก็จะ gen ที่ลบสิบห้า ดี บี นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าด้านของ power meter ก็จะอ่านได้ลบสิบห้าจุดสามสี่ห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการวัดด้วย power meter นะครับ เป็นยี่ห้อ HP AGILENT E สี่สี่หนึ่งแปด B อี พี เอ็ม Series Power Meter นะครับ เป็นการวัด แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนจาก ดี บี ให้เป็นวัตต์เราจะทำยังไงนะครับ เราก็กดปุ่มคำว่าวัตต์เลยนะครับ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสองจุดสองเจ็ด ไมโครวัตต์นะครับ ลบสิบห้า ดี บี เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามสอง ไมโครวัตต์นะครับ อ่าผม gen ที่ ศูนย์ ดี บี อ้าว amplitude ศูนย์ ดี บี ทางนี้ก็จะได้เท่ากับ อ่า ตอนนี้ gen ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ อันนี้จะอ่านได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ไมโครวัตต์นะครับ อ่า ผมก็จะไปบวกนะครับ ก็จะเป็นบวก หนึ่ง ดี บี นะฮะ ตอนนี้ที่ หนึ่ง ดี บี หนึ่ง ดี บี เท่ากับ หนึ่งจุดสองสอง มิลลิวัตต์นะครับ เราก็จะอ่านได้แบบนี้ทันที อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับไอตัว อาร์ เอฟ Gen ด้วยนะครับ ต้องตรงนะครับ ต้องตรง แต่ถ้า อาร์ เอฟ Gen มันเพี้ยน power meter ก็จะอ่านได้ตามค่าของไอตัว อาร์ เอฟ Gen power meter มันตรงอยู่แล้วนะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าผมไปที่ สอง ดี บี อ่า สอง ดี บี ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า มิลลิวัตต์นะครับ มันก็จะอ่านแบบนี้ อ่ะ ถ้า สาม ดี บี ล่ะนะครับ ง่ายๆครับ กด สาม ดี บี ปั๊บเข้าให้ ก็จะเท่ากับประมาณ หนึ่งจุดเก้าสี่ หรือ สอง มิลลิวัตต์นั่นเองครับ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการอ่าน แต่ถ้าเกิดว่าเราจะอ่านเป็นหน่วย ดี บี นะครับ เราจะดูจาก เอ เอฟ Gen เพราะว่า เอ เอฟ Gen มัน gen อยู่ที่บวก สาม ดี บี เราก็กดปุ่ม ดี บี เอ็ม ก็จะได้บวก สองจุดแปดแปดเก้า นะครับ เกือบอาจจะเกือบ สาม ดี บี อันนี้มันก็อาจจะเกิดจากไอตัว Atten ด้วยนะครับ คุณภาพของ Atten ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีความแม่นยำสูง ค่าตรงนี้มันก็ จะตรงแต่แต่ขนาดนี้ error ขนาดนี้บวกลบขนาดนี้ก็ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ ต่อไปผมก็จะ gen อยู่ประมาณ ห้า ดี บี นะครับ ปั๊บนะครับ ห้า ดี บี ไอตัว power meter ผมอ่านได้ สี่จุดแปดแปดสอง ดี บี ถ้าแปลงเป็นวัตต์เราก็กดวัตต์เลยนะครับ ก็จะเท่ากับ สาม มิลลิวัตต์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ห้า ห้า ดี บี นะครับ หรือ สาม มิลลิวัตต์ มันก็จะพอๆกันกับไดของ ICOM ไอ ซี สองเจ็ดห้า ที่จะไปป้อน พี เอ สิบ วัตต์ เราเรา gen อยู่ประมาณ ห้า ดี บี พี เอ ก็ต้องได้เปิดเปิดกำลังส่งให้เราถ้า พี เอ ปกติ เราก็จะใช้หัวข้อนี้ประยุกต์ในการที่จะวัด ทดสอบภาคไดแล้วก็ภาคกำลังส่งนะครับนะฮะ นี่คือหัวข้อของ ในเรื่องของ การอ่าน power meter นะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้น HP AGILENT E สี่สี่หนึ่งแปด B ผมก็เอามาแนะนำให้กับเพื่อนช่าง ที่มีใช้งานอยู่ อันนี้จะเป็นการอธิบายเป็น basic นะครับ เป็นพื้นฐานเพื่อที่จะแนะนำนะครับ ส่วน Display นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถที่จะเลือก จอที่หนึ่ง จอที่สองนะครับ เนี่ยก็จะเลือกแบบนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เราจะแสดงผลแบบเดียว เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ เพื่อไม่ให้สับสนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน save recall อะไรต่างๆ ในโหมดของ save ก็คือการ save ค่า Factory ของเขานะครับ save save ไว้ในตัวเครื่อง เราสามารถที่จะ recall ออกมาใช้งานได้นะครับ แต่เพื่อความแม่นยำหลังจากที่เราปิดเครื่อง แล้วเราเปิดเครื่องใหม่ ควรจะ cal cal ใหม่จะดีที่สุดนะครับ เพื่อความแม่นยำในการใช้งานนะครับ ข้อควรระวังนะครับของ power meter นะครับ ซึ่ง ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ power meter นะครับ หัว power sensor เนี่ย จะมีความไวมากนะครับ สามารถที่จะ พูดง่ายๆคือชำรุดได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไม่ถูกต้องดูแลไม่ถูกต้อง อย่างเช่น หัว power sensor นะครับ หล่นกระแทกกับพื้น นะครับ ซึ่งมันก็จะมีไอตัว วุ้นเล็กๆนะครับ เป็น เป็นขาต่อ ซึ่งมันชุบทองไว้อยู่ ไอตัวนั้นก็จะขาดได้ง่ายนะครับ ซึ่งเราเราจะต้องระวัง หลังจากหลังจากการใช้งานเราควรที่จะเอา power meter หมุนเข้า connect ไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อเลิกใช้งานแล้วเพื่อไม่ให้ หัว power sensor นั้นหล่นหล่นนะครับ หล่นออกจากตัวเครื่อง เราให้เราหมุนไว้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการใช้งานที่ถูกต้อง ถ้าเราวางบนโต๊ะ เกิดว่ามือเราไปโดนมันหล่น หัว power sensor ก็จะพังได้ง่ายนะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ การวัดกำลังส่งนะครับ โดยวัดกำลังส่งสูง หรือวัดกำลังส่งต่ำก็แล้วแต่ผมแนะนำให้ใช้ไอตัว Atten นะครับ Atten ที่มีค่า สามสิบ ดี บี ขึ้นไปนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับเป็น Atten ของ Agilent สามสิบ ดี บี นะครับ ซึ่งเราก็ใส่ตรง offset ตรงนี้เป็น สามสิบ ดี บี เพื่อที่จะเวลาเราวัดกำลังส่งสูง มันก็จะไม่ peak ทำให้ตัวหัว power sensor พังได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิน มันจะทำให้หัว power sensor นี้พังทันทีเลยนะครับ ซึ่งมัน sensitive มาก ๆ เลยในเรื่องของหัว power sensor ตัวนี้นะครับ เสียแล้วซ่อมไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ power sensor หนึ่งร่วงหล่น สอง ก็คือกำลังส่งเข้าไป peak ก็คือเข้าไปเยอะโดยตรงนะครับทำให้หัว power sensor นั้นขาด อันนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะซ่อมได้เลยนะครับ ทิ้งอย่างเดียวซื้อใหม่ ฉะนั้นเราควรจะใส่ Atten นะครับ ซึ่งแนะนำเป็น สามสิบ ดี บี นะครับ สิบ ดี บี เป็นกำลังส่งต่ำ ยี่สิบ ดี บี ก็ได้ ควรจะ สามสิบ ดี บี ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะให้หัว power sensor นั้นไม่ชำรุดไม่เสียหายนะครับ เวลาวัดกำลังส่งสูงสำหรับในเรื่องของ power meter นะครับ ผมก็จะอธิบายเป็นพื้นฐานให้ ส่วนเพื่อนช่างหลังจากที่ดูวิดีโอชุดนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็ YouTube ต่างๆ ได้นะครับ ของต่างประเทศนะครับ ซึ่งการอธิบายก็คงไม่หนีกันมากนะครับ แต่ว่าผมแนะเน้นแนะนำเรื่องการใช้งานเบื้องต้นให้เข้าใจง่าย ส่วนโหมดลึกๆทำไมผมไม่อธิบาย เพราะว่ามันจะเป็นโหมดที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับนะครับ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมกด preset นะครับ continue confirm นะครับ ก่อนอื่นถ้าเรา preset มาปุ๊บเนี่ย ก่อนที่เราจะวัดใช้ power meter HP AGILENT E สี่ สี่ หนึ่ง แปด B นะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ System นะครับ เลือก Table นะครับ แล้วก็ Sensor Cal Table นะครับ ให้เลือกหัวนะครับสมมติว่ามันเป็นหัวที่ผมใช้นะครับ HP แปด สี่ แปด สอง เอ ผมก็เลื่อน แล้วก็ on ให้เขานะครับ หลังจาก on เสร็จปุ๊บกด done นะครับนะฮะจากนั้นเราก็ไปที่ frequency นะครับ ใส่ความถี่ที่เราต้องการจะวัดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับเมกะเฮิรตซ์ ใส่ offset ที่เราต้องการวัดนะครับ offset ใส่ที่หลังได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันดับแรก ขั้นตอนต่อไปก็คือไปที่ zero cal ทำ zero ให้มันก่อน นะครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าไอตัว reference อ่า factor ตัวนี้ว่ามันถูกไหมนะครับ เสร็จแล้วกด cal ครับ อันนี้ผมทวนนะครับ ก่อนที่จะ จบวิดีโอชุดนี้นะครับ แล้วเราก็ไป on power reference นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะ on ปุ๊บ จะต้องเป็นศูนย์ ดี บี ถ้า ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เราสามารถที่จะไปที่ measure setup เลือก resolution ของมันนะครับ แสดงผล หนึ่ง หลัก หนึ่ง หลัก สอง หลัก สาม หลัก สี่ ก็แล้วแต่ ศูนย์ ดี บี เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เอาละเอียด จริงมันก็คือ ศูนย์ แต่ต้องการงานละเอียดก็กด สอง เห็นไหมฮะสอง point สาม point ก็จะเห็น สี่ point ก็จะเห็นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ก็ยังตรงอยู่ แต่ถ้ามันถ้ามันใส่ไอตัว factor offset ตัวนี้มัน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 ถูกต้องนะครับ มันจะตรงเลย คอยดูนะครับ ผมใส่ให้ดู นะฮะ ก็จะเป็น ศูนย์ ดี บี ทันทีเห็นไหมฮะ เราก็เลื่อนมานะครับ เวลาเขา cal เขาก็จะออกผลตัวนี้แหละ แต่ละความถี่ให้เรานะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะดู ไอตัว cal factor ตัวนี้ได้จากการทำ on power reference นะครับ เพื่อที่จะทำให้เป็น ศูนย์ ดี บี นะฮะ ศูนย์ ดี บี อันนี้ตรงแน่นอน นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหัวรุ่นนี้ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ ดี บี นะครับ อันนี้ก็คือ ทวนนะครับก่อนที่จะทิ้งท้าย หลังจากที่เรา reference on power reference เสร็จ เราจะวัดกำลังส่งให้เรา off นะครับ จากนั้นให้เราใส่ offset นะครับตรงนี้ นะครับสมมติว่าเราจะใส่ สามสิบ ดี บี ก็ให้เราใส่ สามสิบ ดี บี เข้าไปนะครับ ลูก สิบ ดี บี เราก็ใส่ สิบ ดี บี เข้าไป นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ HP AGILENT E สี่ สี่ หนึ่ง แปด บี นะครับนำมาฝากให้เพื่อนช่างทุกท่าน ที่กำลังมีความสนใจในเรื่องของ power meter ตระกูล อี พี เอ็ม Series Power Meter อยู่นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงแล้วก็ รอบหน้านะครับ ก็จะเจอวิดีโอหลายๆชุด ซึ่งตั้งใจที่จะ พาเพื่อนช่างนะครับ มาใช้งานเครื่องมือต่างๆ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ